ต้อนรับเข้าสู่พิสูจน์ศักดิ์ Channel ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางการจัด deck กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรของมิคาโตะกาโอที่ผมเล่นนะครับ มาดูมาดูกันเลย วันนี้เอามือหนึ่งมือจับกล้องแล้วก็หนึ่งมือรีวิวนะ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่อยู่ station เดิม เพราะว่าผมออกมาทำธุระข้างนอก มาเริ่มที่ flag ใช้ flag นี้นะครับ ข้างหลังจะสวยด้วยเหมือนในหนังด้วยโอเคผ่านไป มาเริ่มที่อะไรดี เอาเวทมนต์ก่อนแล้วกัน เวทก็ขอ เอ้ยเอาไม่ตายก่อน ไม่ตาย ไม่ตายอยู่หน้าสุด ไม่ตายแล้วก็เรียงไป item แล้วเรียงไปเวทแล้วก็เวทไม่ตาย เอ้ยเรียงไป item ดีกว่า โอเค ไม่ตายใส่อันนี้ครับ ไอ เอเซมเปสรัมเจอร์ อันเนี้ยตามจริงอยากให้ใส่เป็นพวก เอเซมเปส Master หรือ เอเซมเปส Ultimate Master นะครับ เพราะว่ามันจะดีกว่า ผ่านไปใส่อย่างอย่างต่ำก็ใส่อย่างละสองถึงสี่ใบนะครับ ต่อมาให้ใส่ศาสตร์รับจิตมังกรสูบฉีดสูบเอ้ยศาสตร์รับจิตมังกรสูบชีวิต อันนี้ใส่ควรใส่สี่ถ้าพื้นที่ในเด็กพอก็ให้ใส่สี่ใบนะครับ ตัวต่อมาบัสโตนออลใจแห่งจักรวรรดิสายฟ้านะครับ อันนี้ อันนี้ควรใส่สี่ว่าพลังชีวิตเราด้วย แล้วก็ป้องกันด้วยพื้นที่เด็กใส่เดี๋ยวไหนใส่ให้เต็มที่ครับตัวต่อมาครับ ให้ใส่หนามสายฟ้าทมิฬสองใบ อันนี้ใส่ไม่ต้องใส่มาทำไม แล้วก็ต่อมาให้ใส่คำสาปเอ้ยคำสาบานของเหล่านักรบสองใบพอไอเนี้ย station ไม่มีฟิลก็จะดูลำบากนิดนึงตัวต่อมา Thunder X Goodbye อันเนี้ยใส่สี่ก็ได้ใส่สองก็ดี หรือใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่พื้นที่ให้ใส่ให้มันเต็มเต็มเต็มไปส่วนต่อไป Thunder X ไพรกากนะครับสองใบมังกรสายฟ้าทรงพลัง อันเนี้ยควรใส่สี่มันยิ่งจั่วด้วยลูก power แล้วบวก power แล้วจั่วการ์ดด้วยตัวต่อมาให้ใส่ เอ่อราวบอยสองใบ อันนี้ อันนี้ใส่สี่ก็ดีก็สัตว์ก็สัตว์ต่อไปครับ ไอเทมใส่ ผมใส่แค่สองใบนะ จีสายฟ้าวัชรกรรมนาถ นะครับ อันนี้ใส่สองใบ อันนี้ดีอย่างหนึ่งติด double attack ได้ด้วย ตีแรง สอง cri ทุกรอบ ผ่านไป มาถึง monster size สามนะครับ อ่าเราเราเรียงเป็นแบบนับถอยหลังนะเขาดาวเอา ไซส์สามโอเคถึงนี้ อือหืออ่ะมันในในของผมละ ใบแรกให้ใส่เป็น ปีกทมิฬแห่งกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า อบิเกล ล่างไม่มี overturn นะอันเนี้ยใส่สองใบพอ เพราะมีแค่สองใบใน deck อะสองสี่จำไม่ได้เขาให้มาเขาให้มาแค่นี้แหละจำไม่ผิดอะสองใบ แล้วต่อมานะครับให้ใส่เป็น มังกรผลึกฟ้า มังกรผลึกสายฟ้า อาโทราอันนี้อาโทราที่ ดีอยู่นะดีในระดับหนึ่งสำหรับผมนะ มันบวก power และ defense หนึ่งพันตลอด เอาง่ายๆเถอะ defense มึงมา ห้าพัน ตีไปเลยหกพัน ก็มี double attack และ soul guard นะครับ หรือระบบพลังให้เพิ่มให้อาโทราก็ได้ ต่อมาอ่าตอนนี้ผมใช้ปิดเกมบ่อย turn Duel เยเกอร์นะครับ สอง อันนี้ ตัวต่อมาไซส์สองนะครับให้ใส่เป็น มังกรจอมมารแห่งพายุโหมกระหน่ำ บัสอันนี้ใส่ไปเล่นๆนะผมขำเลยสี่ใบ หรือสองใบก็ได้แล้วแต่ใครจะใส่ผมใส่สี่ ตัวต่อมานะครับอ่าอันนี้ของเสริมของ เออไม่ใช่ของเสริม ปีกเดียวของอัศวินแห่งสายฟ้า Thunder Handbird นะครับ อันนี้สองใบ ต่อมา ผู้ติดตามของ จักรพรรดิสายฟ้าเซนโฮลิซอสดราก้อนอันนี้สองใบ แล้วใส่สี่ก็ได้นะเพราะว่ามัน เพิ่มหาด้วย แล้วมาถึง buddy ของเรานะครับ อาจารย์สั่นนิดนึงนะตัวนี้ ถือว่าถือกล้องเอง บาวบัสเดอะไลนิ่งนะครับอันนี้เป็น buddy จ่ายหนึ่งเลือดและ หนึ่ง gauge เพื่อปลดใช้ overturn ยิง monster ทุกใบในสนามฝั่งตรงข้าม โอเคเลย แล้วยิง life ตามจำนวน monster ที่เรายิง ยิงเกก็ไปก็ คำนวณ soul คำนวณ อันนั้นดีๆแล้วก็ฆ่าทิ้งได้เลย โอ้ยดูจังหวะแล้วกัน มาถึง monster size หนึ่งนะครับ ผู้ชี้นำแห่งสายฟ้า อิ นาซุมะ ยาสุมาใส่สี่ใบนะครับผม ต่อไป ตัวต่อมาให้ใส่เป็นมังกรสายฟ้าทะลวง กาเอลคอก้านะครับ สองใบ สองถึงสี่นะ เพราะว่าตัวเนี้ยคีย์มันเยอะ ดูดิคีย์สี่ ยิงคู่แข่งดีๆ ตายภายใน turn เดียว ตัวต่อมาให้ใส่เป็น อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ เผ่ามังกรสุริยัน เมราโวดากอน นะครับ สองใบ ใส่มาแค่พื้นที่ในติ๊กในเรื่องมันไม่ใช่อะไรตัวเนี้ย ตัวต่อมานะครับ ให้ใส่เป็นไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ โจทย์ไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่ถ้าเจอลงเก็บละ อัศวินแห่งค้อนสายฟ้า บรอนเทล ใส่ใบเดียวพอ แล้วตัวต่อมา นินจาเปรี้ย เคนคุโร่นะครับ หนึ่งใบ ใส่มา เพิ่มพื้นที่ในเด็กเฉย แล้วตัวต่อมานะครับ สุดท้ายละ ฟูฟุย ผู้เรียกพายุสองใบ อันนี้ใช้ศูนย์จ่ายเลือดหนึ่งคอมันลงมาในสนามได้เลย อ่าสำหรับวันนี้ แนวทางการจัดเด็กของกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกร จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรมาดูกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ